โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะ วันนี้เราจะเปิดร้านลูน่าบาร์เบอร์กันค่ะ
对呀。
นี่ผมแม่ย่า ผมขาวแล้วแล้วก็ผมยาวแล้วอยากตัดผมนะคะ คนที่สองมาแล้วค่ะ กันนี้ตัดหน้าม้ากับเล็มปลายนะคะ
你要剪头发啦！
โอเค let's go แล้วก็มีลูกเจ้าของร้านมานั่งให้กำลังใจแล้วค่ะ ลูกค้าคนที่สามค่ะ ผมขาวทั้งหัวแล้ว ตรงหูยาวมาก ตัดกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ Mami Luna แล้วก็น้องเจฟฟี่นะคะ เราแต่งตัวสบายๆกันเพราะว่าเราอยู่ที่บ้าน ก็จะมีอากงอาม่าแล้วก็กูกูนะคะ ที่จะทำการ cut hair ตัดผมแล้วก็ย้อมผม เพราะว่าทุกคนมีปัญหาเดียวกันคือผมยาว ผมขาว ผมหงอก แล้วเดี๋ยวแม่นะคะก็จะทำการ เปิดร้านหนึ่งวัน แล้วก็จะเนรมิตทุกคนออกมาให้ปริ้งไปเลย มาดูกันว่าจะตัดผมแหว่ง จะโกกสีผมเลอะเทอะขนาดไหนนะคะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะผู้ชม
也不要太小。Yeah。你要把它先夹起来啊，上面不要不要这样子，要出来这样。比如你要拿你那个打薄的那个剪刀给他。对对对对对对，好
可以吗
，OK 啊，
？up up 一点点，对不对？
对
哎，你要耳朵吗？
对，剪短一点点。
哒哒，可以吗？
好啊，可以呀，可以呀，
嘿嘿嘿，
好，<laughs> 对，可以可以
可以，对不对？OK。
，OK，Thank you，Thank you very much。
You're welcome.
先扫一扫好了。
โอเค อาม่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อมผมกัน โอ้ยไว้สั้นจือไว้สั้นจืออะ
拿卫生纸，
แล้วทำไมเจฟฟี่ต้องกรีดอ่ะลูกกรีดทำไมอะคะ
对，
看这个，
拜拜，不要当了，
好了，好了，阿妈，
我讲的好，
阿姑姑，
换你啦。
คนที่สองมาแล้วค่ะ กันนี้ตัดหน้าม้ากับเล็มปลายนะคะ
你要剪头发啦！
โอเค let's go 好了
Thank you。
对。
染头发喽。
对，有两个对不对？
三个。
哦，两个好了，两个够了。哦，
嗯，
为什么颜色很多？
嗯嗯嗯，我不吃掉了哦。金色很多白白。Thank you。好的，拜拜。好了。
ลูกค้าคนที่สามค่ะผมขาวทั้งหัวแล้ว ตรงหูยาวมาก ตัดกันเลย 苹果，
苹果，
他不要牛奶。
牛奶是不是喂他的？
在那个柜子里面。
帅了，可以，
好，就拿这些哦。
还有姑姑帮我。
看看阿嬷了。
对。เอามามาแล้วมามาแล้วไหน เอามาให้ดูก่อน เออ นี่คือผลลัพธ์นะคะ เอ๊ะแอบแอบมีสีขาวตรงนี้นิดนึง
<laughs>
เดี๋ยวด้านใน
可以了吗？
ดำปิดปีแล้วเคยอีเลอแพ้วเลียงล่ะ
可以了，漂亮的，头发也剪短了。
เออ
阿嬷漂亮吗？
เอ้าทำไมอันนี้มันยังขับไปไปจะเคยอีเตียนเตียน
漂亮，漂亮。
โอ้หาว
<laughs> 还说阿嬷漂亮。哎，
handsome เรามาหาวสวยเรามาเทินเทินอะไร
帅，好帅的，
นี
好帅啦，
่
好帅啦。
หายสวยเลยนี่สวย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 
<laughs> 帅的帅呀！ <laughs>